เริ่มแล้วฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบน รอบนี้กรมอุตุเตือนทุกจังหวัดทั้ง 4 ภาคอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังฝนตกหนักและพายุฝนฟ้าคะนอง ส่วนหลังวันที่ 17 พฤษภาคมเป็นต้นไปยังต้องเฝ้าระวังต่อ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอีกทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 20-23 พฤษภาคม จับตาการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลอันดามันหรือว่าอ่าวเบงกอลตอนบน จากแบบจำลองล่าสุดมีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศพม่า และเคลื่อนเข้าทางด้านตะวันตกของภาคเหนือค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ คลิปนี้อัปเดตข่าวสภาพอากาศข้อมูลตั้งแต่วันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคมค่ะ จากประกาศล่าสุดของกรมอุตุเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ ล่าสุดกรมอุตุก็ได้มีการแจ้งรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบแล้วค่ะ โดยในส่วนของวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบค่ะ คือบริเวณภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคอีสานได้รับผลกระทบทุกจังหวัดทั้ง 20 จังหวัด ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้รับผลกระทบทุกจังหวัดค่ะ ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ ต่อไปไปดูสรุปลักษณะอากาศในวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ที่ไหนมีฝนตกไปแล้วบ้างนะคะ จากภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายเรดาร์ และรายงานติดตามสภาวะอากาศของกรมอุตุ ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 19 นาฬิกา ภาคเหนือพบกลุ่มเมฆฝนบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย กำแพงเพชร ภาคอีสานพบกลุ่มเมฆฝนกระจายทุกจังหวัด ภาคกลางพบกลุ่มเมฆฝนจังหวัดราชบุรี นครสวรรค์ กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ภาคตะวันออก จังหวัดจันทบุรี ตราด สระแก้ว ชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ กระบี่ ตรัง พัทลุง ระนอง สุราษฎร์ นครศรีธรรมราช สงขลา สตูล ชุมพร ยะลา และนราธิวาสค่ะ โดยพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมสูงที่สุดนะคะ จากช่วงค่ำของวันที่ 13 มาจนถึงช่วงค่ำของวันที่ 14 สูงสุดคือบ้านหนองทุ่มจังหวัดเลยค่ะ 101 มิลลิเมตร อบต.บึงกาฬ 81.6 มิลลิเมตร บ้านนาแคอุดรธานี 59.5 มิลลิเมตร สะพานบ้านสวนปราง สุราษฎร์ธานี 46 มิลลิเมตร บ้านโพประสิทธิ์นครศรีธรรมราช 43 มิลลิเมตร และบ้านปางชุมจังหวัดเชียงใหม่ 43 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องระวังฝนฟ้าคะนอง ตั้งแต่เช้าวันที่ 15 ไปจนถึงเช้าวันที่ 16 พฤษภาคม กรมอุตุเตือน ระวังฝนตกหนักและลมกระโชกแรงในทุกภาค ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคอีสานจะหนักที่สุดนะคะ เฝ้าระวังในทุกจังหวัดค่ะ ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และยะลาค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าจากกรมอุตุ ในช่วงวันที่ 15-17 พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามันและอ่าวไทย ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 18-20 พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ มาต่อที่แอป Windy ค่ะ ดูแนวโน้มฝนล่วงหน้าผ่านแบบจำลอง ECMWF บริเวณไหนมีสีคือมีโอกาสที่จะมีฝน สีฟ้าเป็นฝนเล็กน้อยเบาบาง หรือเป็นเมฆครึ้ม แล้วก็ไล่ไปที่สีเขียว สีเหลือง สีแดง และสีชมพูตกหนักที่สุดค่ะ แบบจำลองไม่ได้แม่น 100% อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอด้วยค่ะ 9 โมงเช้าวันอาทิตย์ ภาคเหนือสีจางๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่จังหวัดที่ใกล้กับชายแดนค่ะ ภาคกลางยังไม่ค่อยมีนะคะ ภาคตะวันออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆ กระจายทุกจังหวัดแล้วค่ะ โดยออกสีเขียวจะเป็นช่วงระยอง จันทบุรี ตราด ภาคอีสานสีอ่อนลงนะคะ กว่าในช่วงเช้ามืดค่ะ ก็จะเหลือสีฟ้า ส่วนใหญ่จะเป็นฝั่งบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ อำนาจ อุบล ศรีสะเกษค่ะ ส่วนภาคใต้ไม่มีสีค่ะ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 15 ค่ะ ภาคใต้มีสีส่วนใหญ่ทางตอนบนนะคะ เป็นสีฟ้าถึงสีเขียว เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ ระนอง พังงา ภูเก็ตค่ะ ส่วนนครลงไปยังไม่ค่อยมีนะคะ น้อย ภาคตะวันออกสีทุกจังหวัดแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มเป็นสีเขียวมากขึ้นแถวสระแก้ว ฉะเชิงเทราค่ะ ภาคกลางสียังไม่ค่อยเยอะนะคะ จะมีสีฟ้าทางฝั่งสระบุรี ภาคอีสานสีเยอะขึ้นค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองช่วงจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ ขอนแก่น ชัยภูมินะคะ มีสีเขียวเหลือง นอกจากนั้นก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนเกือบทุกจังหวัดยกเว้นช่วงอุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์ค่ะ ที่ไม่ค่อยมีสีนะคะสำหรับภาคเหนือ สีส่วนใหญ่อยู่ทางตอนล่างค่ะ เป็นสีฟ้าแถวจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ บ่าย 3 วันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม สีเพิ่มขึ้นในทุกภาคค่ะ ฝนก็จะเยอะช่วงบ่ายนะคะ ภาคเหนือสีปกคลุมเกือบทุกจังหวัดค่ะ ยกเว้นฝั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ที่ติดกับพม่าค่ะ นอกจากนั้นก็มีสีฟ้าเขียวเกือบทุกจังหวัดเน้นทางตอนล่างค่ะ ภาคกลางสีเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นทางตอนล่างค่ะ ทางตอนล่างกรุงเทพปริมณฑล กาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณ ลพบุรี สระบุรีนะคะ ส่วนตอนบนก็จะมีแถวนครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคตะวันออกสีปกคลุมทุกจังหวัดนะคะ สีเขียวเหลืองอยู่แถวปราจีนบุรี นครนายกค่ะ ภาคอีสานสีปกคลุมเกือบทุกจังหวัดแล้วค่ะ โดยมีสีเขียวเหลืองอยู่ช่วงสุรินทร์ ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ค่ะ สำหรับภาคใต้บ่ายวันอาทิตย์ที่ 15 นะคะ สีปกคลุมทุกจังหวัดแล้วค่ะ โดยสีเขียวเหลืองนะคะ มีโอกาสตกเยอะจะเน้นทางตอนบน ประจวบชุมพร ระนอง สุราษฎร์ พังงาค่ะ สงขลา ยะลาค่ะ เย็นวันอาทิตย์ค่ะ ภาคใต้ สีเหลืองน้อยลงนะคะ สีฟ้ายังคงกระจายทุกจังหวัดอยู่ โดยสีเหลืองอยู่แถวสุราษฎร์ นคร แล้วก็พัทลุง สงขลาค่ะ ภาคตะวันออกสีหมดแล้วนะคะ ไม่มีสีเลย ภาคกลางค่ะ มีสีปกคลุมอยู่นะคะ เป็นสีฟ้าอยู่เกือบทุกจังหวัดค่ะ มีสีเขียวบางแห่งแถวกาญจนบุรี สุพรรณ อุทัยธานี ชัยนาทค่ะ ภาคเหนือมีสีฟ้านะคะ แถวเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ รวมถึงพิจิตร กำแพงเพชรด้วยค่ะ ส่วนฝั่งแม่ฮ่องสอน ฝั่งเชียงใหม่ไม่ค่อยมีสีค่ะ เย็นวันอาทิตย์นะคะ ส่วนภาคอีสานสีลดลงก็จะเหลือแนวจังหวัดที่ติดกับลาวค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเลย หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดร สกล นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธรค่ะ 3 ทุ่มวันอาทิตย์ ภาคอีสานสีลดลงนะคะเหลือแต่ทางตอนบนค่ะสีเขียวเหลืองแถวบึงกาฬนครพนมแล้วก็สีฟ้าแถวหนองคายอุดรเลยภาคตะวันออกสีฟ้าแถวชลบุรีระยองจันทบุรีภาคกลางค่ะสีฟ้าแถวกรุงเทพปริมณฑลนครปฐมลพบุรีด้วยค่ะส่วนภาคเหนือมีสีฟ้าแถวเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกแล้วก็มีสีเหลืองจะเป็นทางตอนบนค่ะช่วงเชียงรายเชียงใหม่ตอนบนพะเยานะคะเป็นสีเขียวเหลืองค่ะแม่ฮ่องสอนฝั่งที่ติดกับพม่าเป็นสีฟ้าค่ะ สำหรับภาคใต้3 ทุ่มวันอาทิตย์นะคะมีสีฟ้ากระจายตั้งแต่ ประจวบลงไปถึงนราธิวาสค่ะเกือบทุกจังหวัดนะคะโดยมีสีเหลืองจะเป็นฝั่งอันดามันส่วนใหญ่นะคะพังงาภูเก็ตตรังค่ะ เที่ยงคืนวันจันทร์ที่16ค่ะภาคใต้ยังมีโอกาสเกิดฝนบางแห่งอยู่นะคะสีฟ้ากระจายตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะสียังปกคลุมอยู่นะคะสีเขียวเล็กน้อยแถวนราธิวาสแถวตรังแถวกระบี่ค่ะ ภาคตะวันออกค่ะสีแถว จังหวัดที่ติดทะเลทุกจังหวัดนะคะรวมถึงแถวปราจีนบุรีนครนายกภาคกลางจะเป็นฝั่งสมุทรปราการกรุงเทพปริมณฑลค่ะจังหวัดอื่นไม่ค่อยมีสีนะคะภาคกลาง ภาคอีสานค่ะช่วงตีหนึ่งวันจันทร์มีโอกาสตกส่วนใหญ่เลยคือทางตอนบนนะคะจังหวัดเดิมๆเลยค่ะ แถวเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นค่ะส่วนทางตอนล่างไม่มีสีภาคเหนือมีสีเหลืองฝั่งอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยค่ะแล้วก็มีสีฟ้าแถวน่านแพร่ ลำปางเชียงใหม่เชียงรายค่ะ ในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมนะคะภาคอีสานจะมีโอกาสตกเยอะที่สุดนะคะ ก็จะตกกระจายไปยังจังหวัดอื่นๆด้วยค่ะช่วงเช้ามืดนะคะภาคเหนือก็จะตกทางด้านตะวันออกของภาคจังหวัดที่ติดกับลาวค่ะ เช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้าวันจันทร์ภาคอีสานก็ยังมีฝนอยู่นะคะแล้วก็จะเริ่มเบาบางลงบ้างแต่ก็จะกลับมาตกเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายค่ะภาคอีสานนะคะมีสีฟ้าทุกจังหวัดสีเหลืองบางจังหวัดภาคตะวันออกสีเหลืองหลายจังหวัดเลยค่ะแต่ทางภาคกลางกับภาคเหนือด้านตะวันตกยังไม่ค่อยมีสีภาคเหนือจะมีสีทางฝั่งตะวันออกฝั่งที่ติดกับลาวค่ะอันนี้คือช่วงบ่ายวันจันทร์นะคะสำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนเยอะยังคงมีฝนอยู่ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็จะมีสีเกือบทุกจังหวัดนะคะแล้วก็ช่วงบ่ายช่วงเย็นวันจันทร์จะมีสีเหลืองช่วงตอนกลางค่ะชุมพรสุราษฎร์ระนองค่ะ ดึกๆวันจันทร์นะคะระวังฝนตกหนักในบริเวณภาคเหนือภาคกลางด้วยค่ะมีสีเหลืองเลยนะคะภาคตะวันออกด้วยเช้ามืดวันอังคารที่ 17 พฤษภาคมค่ะเหนืออีสานกลางตะวันออกทุกภาคมีสีค่ะส่วนภาคใต้เช้ามืดไม่มีสี พอไปช่วงบ่ายวันอังคารค่ะภาคใต้ก็จะมีสีนะคะโอกาสตกก็จะกลับมามีโอกาสตกในช่วงบ่ายวันอังคารค่ะสำหรับภาคใต้ ภาคอื่นๆนะคะเหนืออีสาน กลางตะวันออกมีสีค่ะโดยจะมีสีเหลืองฝั่งภาคเหนือและภาคกลางส่วนภาคอีสานจะเหลือสีแค่ทางตอนล่างของภาคนะคะช่วงค่ำช่วงเย็นวันอังคารนะคะมีอีสานล่างตะวันออกกลางเหนือแล้วก็ใต้ค่ะ เช้าวันพุธที่ 18 พฤษภาคมมีโอกาสเกิดฝนอีกนะคะเหนือกลางตะวันออกและอีสานเน้นทางตอนล่างเท่านั้นค่ะส่วนภาคใต้ยังไม่ค่อยมีนะคะ ช่วงบ่ายวันพุธที่ 18 ค่ะก็จะมีตกเยอะคือทางภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือนะคะอีสานมีแค่ตอนล่างภาคใต้มีสีแถวตอนบนค่ะเป็นส่วนใหญ่เลย พอช่วงค่ำค่ะวันพุธที่ 18 ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีสีเข้ามานะคะ วันพฤหัสที่ 19 ค่ะ ช่วงเช้าจะมีสีแถวภาคอีสานนะคะเช้ามืดแถวอีสานล่างเป็นสีเหลืองค่ะภาคเหนือภาคตะวันออกเล็กน้อยพอช่วงบ่ายวันพฤหัสที่ 19 สีกระจายในทุกภาคค่ะ โดยมีสีเหลืองแถวภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคเหนือตอนบนค่ะ พอช่วงค่ำวันที่ 19 นะคะตกหนักภาคอีสานภาคตะวันออกค่ะเป็นสีเหลืองเลยค่ะภาคเหนือมีสีฟ้าจางๆภาคใต้ไม่มีสีค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมช่วงเช้ามืดนะคะมีสีแถวภาคอีสานค่ะโดยทางอีสานล่างแถวอุบลเป็นสีเหลืองและนอกจากนั้นก็จะมีสีฟ้าบ้างภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนค่ะ พอช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมค่ะฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับสีภาคของตอนบนและต้องระวังฝนตกหนักด้านตะวันตกของประเทศค่ะ ของฝั่งที่ติดกับพม่านะคะทั้งภาคเหนือและภาคกลางค่ะระวังฝนตกหนักด้วยนะคะจากมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นนะคะ วันที่ 21 พฤษภาคมภาคเหนือภาคกลางค่ะด้านตะวันตกของประเทศฝั่งที่ติดกับพม่าค่ะระวังฝนตกหนักด้วยนะคะช่วงเช้าเลยแล้วก็เริ่มที่จะเห็นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนะคะบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนค่ะ อยู่นอกชายฝั่งของประเทศพม่านะคะ กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เรื่อยๆค่ะช่วงเย็นวันเสาร์ก็จะมีสีฟ้าบ้างแถวภาคเหนืออีสานตะวันออกกลางใต้ตอนบนค่ะ วันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคมช่วงเช้ามีสีแถวภาคเหนืออีสานตอนบนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ตัวพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำก็เข้าขึ้นฝั่งประเทศพม่านะคะช่วงวันที่ 22 พฤษภาคมค่ะตามแบบจำลองวันนี้นะคะ โดยทางภาคเหนือกลางค่ะก็ต้องระวังฝนตกหนักก่อนนะคะแต่ก็จะกระจายไปในทุกภาคด้วยค่ะด้านที่ต้องรับก่อนเพื่อนก็คือด้านตะวันตกนะคะภาคเหนือภาคกลางค่ะหลังจากนั้นช่วงเย็นวันอาทิตย์นะคะฝนก็กระจายทุกภาคค่ะภาคใต้จะน้อยกว่าเพื่อนหน่อยนะคะจะเป็นแค่สีฟ้าอ่อนๆค่ะหลังจากนั้นนะคะระวังฝนตกหนักในช่วงเช้ามืดวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมบริเวณภาคเหนือค่ะเริ่มจากฝั่งที่ติดกับพม่าก่อนนะคะแล้วก็ภาคกลางด้วยเป็นสีเหลืองไปจนถึงสีแดงชมพูนี่คือตกหนักมากเลยค่ะอันนี้เช้ามืดนะคะวันจันทร์ที่ 23 แล้วก็ พอช่วงบ่ายค่ะกระจายไปยังภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกค่ะ ภาคใต้ก็จะมีสีบ้างนะคะแต่ว่ายังไม่เยอะยังไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ ก็จะเห็นลมมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นอีกนะคะในช่วงสัปดาห์นั้นค่ะ ส่วนทางทะเลจีนใต้ค่ะก็จะมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะคะมาเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศพม่าหรือว่าภาคเหนือค่ะก็จะเกิดเป็นร่องมรสุมขึ้นทำให้ยังคงมีฝนตกชุกต่อเนื่องในบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ค่ะ เท่าที่ดูมานะคะ10วันล่วงหน้านี่คือไทยตอนบนก็ยังมีฝนได้ตลอดเลยนะคะตกมากบ้างน้อยบ้างอาจจะเว้นบ้างบางพื้นที่แต่ว่าแนวโน้มคือตกตลอดค่ะยังไม่มีช่วงที่แบบเว้นทิ้งช่วงหลายๆวันของไทยตอนบนก็ยังไม่เจอนะคะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตแบบจำลองกันใหม่ค่ะต่อไปปักหมุดสถานที่สำหรับคนที่แจ้งตำแหน่งไว้ในคลิปที่แล้วค่ะโดยคลิปนี้ทุกตำแหน่งจะดูแนวโน้มฝนตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมไปจนถึงช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคมค่ะสถานที่แรกบ้านสีชมพูบ้านโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะวันอาทิตย์มีค่าฝนตลอดทั้งวันเลยนะคะมีโอกาสเกิดฝนตกตั้งแต่เช้าค่ะช่วงเช้าค่าฝน 2-4 มิลลิเมตรกลางวันก็จะลดลงมานะคะและจะสูงอีกรอบคือช่วงดึกๆ 2 มิลลิเมตรเช้ามืดวันจันทร์ 5-9 มิลลิเมตรค่ะเวียงสะเคียนซาและพุนพินสุราษฎร์ธานีวันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงเย็นถึงดึกค่ะค่าฝนเริ่มตั้งแต่ 2 ไปจนถึง 8 มิลลิเมตรไปจนถึงเช้ามืดวันจันทร์มีค่าฝนอีก 2-4 มิลลิเมตรค่ะอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายวันอาทิตย์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเช้า 1 มิลลิเมตรกลางวันค่าฝนไม่ถึง 1 มิลลิเมตรและจะเริ่มสูงขึ้นคือตั้งแต่เย็นไปจนถึงดึกเริ่มตั้งแต่ 2 ไปจนถึง 12 มิลลิเมตรค่ะในช่วงดึกๆนะคะแล้วก็มีค่าฝนต่อไปจนถึงเช้ามืดวันจันทร์อีก 4 มิลลิเมตรจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดวันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงเย็น 3 มิลลิเมตรส่วนวันจันทร์มีค่าฝนช่วงเช้า 6-12 มิลลิเมตรและช่วงบ่าย 16 มิลลิเมตรค่ะบางไทรอยุธยาวันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 2-4 มิลลิเมตรส่วนวันจันทร์ช่วงเช้ามีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะโนนสูงนครราชสีมาค่ะวันอาทิตย์ช่วงบ่ายมีค่าฝน 3 มิลลิเมตรช่วงดึกๆค่าฝน 1 มิลลิเมตรส่วนวันจันทร์ช่วงเช้ามีค่าฝนต่ำๆค่ะไม่เกิน 1 มิลลิเมตรมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิวันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงเย็น 6 มิลลิเมตรส่วนวันจันทร์ช่วงเที่ยงมีค่าฝน 4 มิลลิเมตรค่ะบ้านแม่ละเมาจังหวัดตากวันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงบ่ายถึงเย็น 1-3 มิลลิเมตรและเช้ามืดวันจันทร์ค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตรมีเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะศรีสำโรงสุโขทัยวันอาทิตย์มีค่าฝนเล็กน้อยช่วงเย็น 2 มิลลิเมตรกับตีหนึ่งวันจันทร์ 2 มิลลิเมตรค่ะเดชอุดมอุบลราชธานีรวมถึงอำเภอเมืองค่ะวันอาทิตย์มีค่าฝนสูงตั้งแต่เช้าเลยนะคะ 7 โมงเช้า 7-16 มิลลิเมตร 10 โมงเช้า 3 มิลลิเมตรและอีกรอบคือช่วงค่ำ 5 มิลลิเมตรวันจันทร์มีค่าฝนตั้งแต่เช้าอีกแล้วค่ะเริ่มตั้งแต่ 3 ไปจนถึง 11 มิลลิเมตรพรานกระต่ายกำแพงเพชรวันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 3-6 มิลลิเมตรส่วนเช้าวันจันทร์ยังไม่มีค่าฝนค่ะ โนนสุวรรณบุรีรัมย์วันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงบ่าย 1-4 มิลลิเมตร ส่วนวันจันทร์ช่วงเช้ามีค่าฝน 2 มิลลิเมตรค่ะ บ้านบึงแกยโสธรวันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงเย็นถึงค่ำ 3-8 มิลลิเมตร ส่วนวันจันทร์มีค่าฝนตั้งแต่เช้าค่ะ เริ่มจาก 3 ไปจนถึง 13 มิลลิเมตร ท่าระบาดชัยนาทวันอาทิตย์โอกาสเกิดฝนตกน้อยนะคะ ค่าฝนเล็กน้อยแค่ 1 มิลลิเมตรในช่วงค่ำ นอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่จนถึงเช้าวันจันทร์ค่ะ คลองตะเกราฉะเชิงเทราวันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงบ่าย 9 มิลลิเมตร และวันจันทร์ช่วงบ่าย 11 มิลลิเมตร นอกจากนั้นมีแดดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ วันอาทิตย์ช่วงเช้ามีค่าฝน 2 มิลลิเมตร ช่วงเย็น 7 มิลลิเมตร และช่วงค่ำ 4 มิลลิเมตร ส่วนวันจันทร์มีค่าฝนตั้งแต่เช้าค่ะ ตี 4 ถึง 7 โมงเช้า 4 ถึง 11 มิลลิเมตร สิชลนครศรีธรรมราช วันอาทิตย์มีค่าฝนช่วงค่ำ 10 มิลลิเมตรค่ะ และวันจันทร์ช่วงบ่าย 4 มิลลิเมตร นอกจากนั้นกลางวันมีแดดเป็นส่วนใหญ่ เขตรักษาสัตว์ป่าอุทยานกรมหลวงชุมพร จังหวัดชุมพรค่ะ วันอาทิตย์มีค่าฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำ 1-6 มิลลิเมตร เช้ามืดวันจันทร์ค่าฝนเล็กน้อยไม่ถึง 1 มิลลิเมตร คืออาจจะเป็นฝนเบาบางหรือเมฆครึ้ม จากนั้น 10 โมงเช้าวันจันทร์มีค่าฝนอีก 4 มิลลิเมตรค่ะ ใครที่อยากให้ปักหมุดสถานที่ดูแนวโน้มฝน แจ้งชื่อสถานที่พร้อมด้วยคำว่าปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ